ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวน้ำใจแซ่ลีอายุ 35 ปี ที่บ้านเลขที่ 148/4 หมู่ที่ 2 ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากได้รับการร้องเรียนว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา ลูกชายคือนายประพินวิทย์แซ่ลีอายุ 14 ปี ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปจ่ายค่าเช่าบ้าน โดยมีหลานชายคือเด็กชายอภินันท์แซ่ลีอายุ 8 ปีซ้อนท้ายรถไปด้วยแต่ขากลับปรากฏว่าลูกชายและหลานชายประสบอุบัติเหตุ รถไปชนกับต้นไม้ริมทางล้มคว่ำจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากในระหว่างขับขี่มา ลูกชายถูกสายสื่อสารที่ห้อยลงมาจาก ลูกชายได้ถูกสายสื่อสารที่ห้อยลงมากลางถนนเกี่ยวเข้าที่คอ จนทำให้รถล้มคว่ำและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ซึ่งลูกชายอาการสาหัสถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองนครสวรรค์หมอเย็บบาดแผลที่บริเวณคอถึง 32 เข็ม และที่นิ้วมืออีกกว่า 10 เข็ม เนื่องจากเอ็นนิ้วขาด ส่วนหลานชายบาดเจ็บจากการถูกสายไฟเกี่ยวเป็นรอยไหม้ และล้มหน้ากระแทกพื้นจนปากแตก โดยหลังจากเกิดเหตุตนและสามีได้ไปแจ้งความที่สภ.เก้าเลี้ยว ซึ่งก็ได้มีการประสานให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในท้องที่ทำการตรวจสอบสายสื่อสาร โดยรับปากว่าจะเร่งดำเนินการตรวจสอบแต่จนถึงขณะนี้ผ่านมานานถึง 16 วัน ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการตรวจสอบใดๆ จึงทำให้ยังไม่สามารถไปร้องเอาผิดกับเจ้าของสายสื่อสารดังกล่าวได้ จึงต้องออกมาร้องผ่านสื่อ เพื่อขอให้ช่วยเป็นกระบอกเสียง ขอให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบ ขณะที่ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการทำหนังสือเชิญไปยังหลายหน่วยงาน ที่ร่วมใช้เสาไฟของการไฟฟ้าให้มาร่วมประชุมเพื่อเตรียมหารือแนวทางการเยียวยาค่าสินไหมเพื่อทดแทนให้กับผู้บาดเจ็บ
ครับว่าเป็นมายังไงครับ
อ๋อวันนั้นคือให้ลูกไปจ่ายค่าบ้านค่ะแล้วก็ ไปตอนประมาณ 10 โมงหน่อยๆแต่ไปประมาณชั่วโมงนึงคือไม่เห็นมา แล้วพอดีมีชาวบ้านแถวนั้นนะคะ มาบอกว่าใช่ลูกชายไหมที่ไปชนต้นไม้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
อ๋อและเมื่อเราไปหาน้องเนี่ยแล้วอาการน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนคุณแม่ไปถึงที่เกิดเหตุคือเขาพาไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
อ๋อ
เขาไปพาไปโรงพยาบาลแล้วแม่ก็ไปหาที่โรงพยาบาลอย่างเดียวค่ะ
แล้ว แล้วที่คอนี่เป็นรอบเลยเหรอ
แล้ว ใช่ค่ะ ตั้งแต่หูข้างนี้ยันหูข้างนี้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเขาไปกับน้องสองคนเนาะ
ใช่ค่ะไปน้องกับอีกเป็นหลานค่ะ
แต่หลานเป็นไม่มาก
ใช่หลานเป็นไม่มากแต่ลูกชายเป็นเยอะไปถึงคือหมอบอกว่าคุณแม่ บาดเห็นหลอดลมเลยแค่เพียงมันไม่บาดเท่านั้นถ้าบาดหลอดลมคือน้องคือไม่ดีแล้ว
อื
ไปถึงหมอบอกอย่างนี้ให้เลย
ม อ๋อ และมีหน่วยงานของ สายเนี่ยเข้ามาคุยอะไรก็ยังไรมั่งครับ
อ๋อตอนนี้คือมีก็แจ้งไปให้ทางกรมไฟฟ้ากรมไฟฟ้าก็ มาดูแล้วแล้วก็กรมไฟฟ้าก็แจ้งไปทางกสทชกสทชก็มาดูแล้วเหมือนกันเขาบอกว่าเขาไปประชุมปรึกษาหารือกันก่อนค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่29กรกฎาคมค่ะ
อ๋อเดือนที่แล้วเนาะ
ตอนประมาณ ใช
เดือนที่แล้วผ่าน
่